กบดูนางงาม กบอยากเมาท์
ค่ะวันนี้พบกับรายการกบดูนางงามนะคะแล้วก็เพลงก็ผ่านฉันไปเลยนะคะโอเคการเปิดรายการวันนี้วันนี้เรามากินสุกี้กับมิสแกรนด์สมุทรสาครน้องเดียอนัญญาพรหมบุตรเดี๋ยวน้องกำลังเดินทางมาเดี๋ยวมาเจอน้องกันเลยนะคะโอเควันนี้ได้อยู่กับใครคะ
อยู่กับเดียอนัญญาภมรบุตรมิสอ่ะ นี่ค่ะคือการแนะนำตัวของเดียค่ะ
โอเค
หนูยังไม่ทันพูดอะไรเลยหนูยังไม่ทันพูดอะไรเลย
สวยพนักงานลมมาก
เดียอนัญญาภมรบุตรมิสแกรนด์สมุทรสาคร
อ่าโอเคเออ
ขอโทษค่ะ ถือว่าเป็นการแบบว่าโปรโมทมิสแกรนด์สมุทรสาคร
เนี่ยคือมันแน่จริงๆอนัญญาตั้งแต่มงมาก็ไม่เคย drop จริงๆนะกระแสไม่เคยพังไม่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 เคยพองเลยนะเอาจริง
จะ drop ยังไงล่ะ ออกทุกช่องขนาดนี้ดอก
ๆ <laughs> ก็บอกเลยกระแสไม่เคย drop เลย
ไม่ทีแรกอะตอนเรานั่งดูมันใกล้มากใช่ไหม
เออ
ขนาดเราเป็นคนดูจริงๆอะอุ้ยทำไมแรงกว่าเจอดราม่าแน่เจอ
เออ
จริง
จริง
เจอจริง
เหรอ
มันคือ
หน้างานคือแลดูแรงด้วยเหรอ
แรง
แรงไม่แต่แต่ด้วยความที่เรารู้ว่าน้องสนิทกันไงเราตามเราเราก็เลย่ไม่คิดอะไรใช่ไหมแต่เราคุยกันว่าโอ้มันสะบัดมือแรงเหมือนกันเนาะ
ใช มันเลยไม่ได้อะไร เออ
ไม่ถึงสิบนาทีค่ะเขาแค่เป็นลงเลยค่ะตอนนั้นเออ
ดราม่ามาเลยจ้า
คือหนูยังไม่รู้ตัวเลยนะตอนนั้นจนแบบว่าพอกำลังแบบถ่ายรูปแล้วเดินถือดอกไม้พี่พี่ในกองก็แบบมึงโดนแน่มึงเอาแล้วมึงโดนแน่นี่แบบโดนอะไรโดนอะไรพอกลับโรงแรมปุ๊บเท่านั้นเลยจบ
เออ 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 รู้เลย
ก็ออกไทยรัฐไปเลย
ไม่ออกทุกช่องค่ะช่องเจ็ดช่องสามไทยรัฐวัน
ออกจริงเลิศ
เอช ดี ออกหมดมีคนแย่งซีน
ก็คือสมุทรสาคอ่าสมุทรสาครนี่นางแบบ มีกระแสดราม่าทุกปีจริงๆกูยอม
จริง แต่อันนี้เป็นดราม่าที่น่ารักเนาะเพราะว่าแบบว่าแบบเป็นความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักมากเลยค่ะพี่กบหนู
อะไรไม่คอมเมนต์หนึ่งอะไรหรอ
<laughs> ไม่เพราะ
อะไรของคุณลิต้าอีกหรออะไร
ไม่และนาริต้าก็ออกทุกช่องอีกแล้ว
ใช่ ใช่เพราะรอบแรกหนูก็เกิดได้เพราะแม่ลิตาตอนนนท์นะแม่ลิตาบอกว่าให้กรีดหนูก็เลยกรีดแล้วหนูก็ลืมไปว่าข้างหน้ามันคือไมโครโฟนหนูก็ล่อกรีดใส่ไมค์ไปเลย
ค่ะ อ่า เออ <laughs>
แสบหูไปเลย
ใช่แล้วรอบสองก็คือเป็นแม่ลิตาที่โดนแบบเป็นชุดแดงสาวเดือดแดงกับนี่ยืนอ้าเป็นคู่กรณีกันเลย
เออ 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 นางก็ยืนนิ่งของนางไปเนาะเออ
จบจบ ใช่
โอ้แต่ว่าล่าสุดที่เพิ่งแบบลงเพจไปอ่ะเรื่องเกือบโดนปลดอ่ะที่ไปคุยกับทอยมานะคนก็ถามมาเยอะนักแต่ว่าคือ
ก็มีการเคลียร์มันเกิดจากการแบบว่าเหมือนเราไม่ได้คุยกันโดยตรงอะค่ะเหมือนตอนคอนเทนต์ตรุษจีนใช่ไหมหนูก็คือเหมือนเพิ่งลงมาใหม่ๆแล้วทีเนี้ยหนูก็เห็นว่าเพื่อนอะปล่อยคอนเทนต์แล้วของเราอะไม่มีหนูอ่ะหนูพูดจะพูดช้าๆแล้วทีเนี้ยหนูอะก็เลยเหมือนกับว่าทักเหมือนคุยกับพี่ในทีมแต่ไม่ได้คุยกับพี่สมิธแล้วก็คุยอะไรเงี้ยแล้วบางทีหนูคิดว่าการที่หนูพิมพ์อะไรบางอย่างไปอะไรเงี้ยคือใน
เออ
mood หนูหนูอาจจะแบบว่าแบบว่าอันนี้ไม่มีหรออะไรเงี้ยเออแล้วทีนี้หนูไม่รู้ว่าโดยการอ่านการอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นแบบว่า
อืม ได้
mood and tone ไหนใช่ก็เลยเป็นว่า เหมือนไม่ได้สื่อสารกันโดยตรงด้วยกับพี่สมิธเองด้วยแหละก็เลยมีประเด็นเกิดขึ้น
โอเควันนี้เนาะเราก็มาทานข้าวกับน้องเดียเนาะก็คือควันฉ่ำมากคุณดูว่าดูสีสามานอยู่หรือว่าดาราวัน
ใช่
หนูมามูค่ะวันนี้มามูควันเหมือน
สมัยก่อนนะเออหมู่ เอาควันเข้านะอะสว่างสดใสแล้ว
ก็คือ ก็คือเป็นอันเนี้ยเอ่อ stage เป็น smoke แล้วเรียบร้อยแล้ว
สตรีม
เออ
พร้อมที่จะรับ
ในองไอก็มา
<laughs> พอรับมง โอเคพี่นิวถ้างั้นคำถามแรกเริ่มเลยพี่นิว
อ่ะคำถามแรกนะครับสีน้ำเงินหรือสีแดง
สีน้ำเงินค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าหนูชอบสีโทนกลม
อ่า
แล้วก็โทนโทนแบบโทนอะไรที่แบบแบบสมมติแดงก็ต้องแดงมากันดี้น้ำเงินก็ต้องแบบโทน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 เข้มอะอะไรเงี้ยแล้วก็อ๋ออีกอย่างสีน้ำเงินมีสีประจำจังหวัดสมุทรสาครด้วยค่ะ
อ๋อโทนเข้มไปเลย เออ เริ่มโอเค
สูงหรือรองเท้าผ้าใบครับ
ส้นสูงค่ะตอนนี้เพราะเป็นนางงามเนาะผ้าใบก็เอาไว้ที่อื่นก่อนเอาไว้รอให้หนูอำลาตำแหน่งก่อน
เออ
ฝนตกหรือแดดแรง
เอ่อแดดแรงสิคะเพราะคนฮอตอย่างเราอ่ะรอเลยค่ะเซตบิกินี่กำลังจะปล่อยรอก่อนนะคะ
เออ
แมวหรือสุนัข
สุนัขค่ะชอบหมาค่ะที่บ้านเลี้ยงอยู่สามตัวค่ะแต่มีแมวนะคะแล้วก็อ๋อแต่แต่ว่าเออความจริงก็ควรจะตอบแมวค่ะเพราะพีดีเลี้ยงแมวค่ะ คิดไม่ทันค่ะขอโทษที
ไอจีหรือเฟซบุ๊ก
ไอ จี ค่ะ
อ่า
ใช่เพราะว่าขนาดลงรูปเนาะบางทีแบบ Facebook อ่ะบางทีหนูไม่เห็นว่าแบบใครแท็กอะไรบ้างบางทีตอบไม่ทันแต่ถ้า ไอ จี อ่ะมันตึ้งตึ้งตึ้งแบบเร็ว
มันเร็วกว่าเนาะโอเค
ใช่
น้ำเปล่าหรือน้ำส้ม
น้ำเปล่าค่ะเป็นเอ่ออาจจะดูเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนางเอกต้องกินน้ำส้มแต่ก็คือน้ำเปล่าก็คือจะได้สุขภาพดีกินวันละแปดแก้วค่ะไม่เคยหาหมอไม่เคยเข้าคลินิกเลยค่ะ
เออ
สาบานแปดแก้ว
ปานค่ะ
<laughs>
ปาน
อ่าต่อไปสะบัดมือกุมมือ
เอาก็ถ้าเป็นกระแสปูมาขนาดนี้ก็สะบัดไปเลยสิคะ
เออ
อย่างน้อยก็ทำให้มีคนรู้จักเราตอนนี้
เอาจริงมีคนรู้จักจริง
ใช่ตอนนี้ติดแฮชแท็กของตัวเองใน
เออ
TikTok อะขึ้นมา สิบสามจุดแปด วิวล้านวิวหนูแบบ
เออเอาเลิศ
แรงมาก
ต่อไปครับพี่นิว
Daddy กับทรงเอครับ
daddy ค่ะเป็นคนชอบแบบคนที่มีอายุมากกว่าค่ะ
อ่าอุ้ยตาย
โคโยตี้กับพริตตี้ครับ
อืมโคโยตี้ก็ได้ค่ะแต่ว่าหนูอาจจะแบบว่าไม่ได้เต้นแนวโคโยตี้แต่ว่าแบบว่าก็ชอบเต้นเนาะก็เลยเลือกโคโยตี้ดีกว่า
<laughs> เออ
สุกี้หรือหมูกระทะ
วันนี้ไปกินสุกี้นะคะก็ต้องสุกี้ค่ะนี่ค่ะเป็นการ steam นะคะแบบอบไอน้ำหน้าในตัว
วันนี้กินที่ไหน
เออ
วันนี้กินที่บอกไม่ได้ค่ะเพราะเพราะไม่ใช่สปอนเซอร์
อ่า สปอนต้องเข้าแล้วนะครับ
<laughs>
ใช่ค่ะ
สปอนเอา
อุ้ย
อะไรนะ
หนูพูดชื่อไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ชาไข่มุกหรือกาแฟ
ชาไข่มุกค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าอร่อยค่ะแล้วก็อีกอย่างนะคะสปอนเซอร์
อ่า
แซด เอส Pro ค่ะชานมไข่มุก
เอ อ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะอย่าลืมนะคะโปรตีนเลิศเลิศถ้าหุ่นลีนต้องเลยค่ะชาไข่มุก แซด เอส Pro เท่านั้น
เออ
อวยมาก
<laughs> ปิดสปอนปิดสปอน
เต็มร้อยให้ล้านเลย
ผักหรือเนื้อ
อืมอุ้ยในนี้ก็นี่ค่ะขออนุญาตนะคะ
โอ้โหไม่ร้อนอ่ะนะ
ผักสีขาวคนสวยอย่างเราเนาะ
เออหนึ่งอาทิตย์ต่อติดตามอะไรยังไงแล้วก็เห็นบอกว่าบิกินี่ก็จะมีมาอะไรยังไง
ผักอยู่แล้ว ก็คือว่าอะอย่างแรกนะคะเมื่อกี้บิกินี่เนาะก็คือเราไปถ่ายรูปรอปล่อยนะคะเรื่อยๆก่อนเข้ากองเนาะก็ฝากติดตามนะคะเพจมิสแกรนด์สมุทรสาครนะคะหรือไม่ก็ทางเพจเอ่อเฟซส่วนตัวของเดียนะคะแล้วก็
เออ
ไอ จี นะคะ D E A R D E A R R แล้วก็ underscore ค่ะในนั้นก็จะมีลิงก์ต่อๆไปเรื่อยๆเช่นลิงก์ด้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเข้ากันมาได้นะคะเพราะว่าด้อมจะเต็มแล้วเนาะอย่างที่บอกจะเปิดด้อมสองแล้วขาดอีกแค่สี่พัน
ขาดอีกเท่าไหร่
กว่าคนเท่านั้น
เลิศ
ใช่ก็จะเต็มแล้ว
ด้อม
เออ
รีบเข้า
หนึ่งเต็มกี่คน
ห้าพัน
รอบนี้เขา
ใกล้ใกล้ครบพันแล้วนะ
ใช่ขาดอีกสี่พันจะเต็ม
รอบเขากำลังจะมีกิจกรรมอะไร
เออ <laughs>
อะไรนะคะ
เขากำลังจะมีกิจกรรมอะไรในด้อมครับ
ตกใจแล้วเมื่อกี้
อ่าในด้อมนะคะก็จะมีแจกของเรื่อยๆเนาะถ้าสมมติครบห้าร้อยคนเมื่อเมื่อไหร่นะคะอยากจะบอกว่า
เออมีกิจกรรมหรือเปล่า
พี ดี แจกที่พักที่พัทยาเนาะ
เลิศ
สอง
อุ๊ย
สองคืนปะหนูไม่แน่ใจอันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอเพราะ
เออ
พี ดี ชอบเซอร์ไพรส์นะคะแล้วก็มีแจกของเรื่อยๆเลยอยากให้เข้ามาลองติดตามกันดูนะคะ
โอเค ขอบคุณน้องเดียมากครับวันนี้ใจจอ
ค่ะขอบคุณพี่กบเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวส่งเลขาไปเล่น
กบดูนางงาม กบอยากเมาท์